กลุ่ม G ยี่สิบ นะครับและการประชุมรัฐมนตรีคลัง G ยี่สิบ และผู้ว่าการธนาคารกลางในเซาเปาโลนะครับที่ที่ที่บราซิลก็เปิดฉากขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ประชุมเนี่ยมุ่งเน้นไปในประเด็นความท้าทายของเศรษฐกิจโลกความอ่อนแอของตลาดสำคัญสำคัญอัตราเงินเฟ้อและภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้นรวมถึงความไม่เท่าเทียมกันนะนั่นก็คือความยากจนและก็การเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลตลอดจนการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ
ค่ะ
โดยนะครับเมื่อวานนี้สำนักข่าวบลูมเบิร์กก็รายงานว่ามีการร่างแถลงการปิดประชุมนะร่างแถลงการปิดประชุมโดยมีประเด็นสำคัญที่ระบุว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยอาจมีโอกาสเข้าสู่ภาวะ soft landing นะก็คือตกต่ำอ่ะแต่ค่อยๆลงไม่ได้เป็น hard landing hard landing เนี่ยตกปากลงมาเลยแต่นี้ก็เป็น soft ค่อยๆลง
ค่ะ
นะครับแล้วชี้ว่าอัตราเงินเฟ้อที่ลดลงเนี่ยนะครับ disinflation เนี่ยมันเร็วกว่าที่คาดการณ์กันไว้เนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีผลต่อเศรษฐกิจก็คือหมายความว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นนะครับบลูมเบิร์กยังบอกนะครับบอกว่าร่างแถลงการดังกล่าวเนี่ยนะครับลงวันที่
อื ม ค่ะ
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ระบุชัดเจนเลยต้องต้องขีดเส้นใต้เลยบอกว่าทุกคนทราบดีว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเข้าสู่ภาวะ soft landing มากขึ้นขณะที่ปัจจัยเสี่ยงต่อแนวโน้มเศรษฐกิจโลกเริ่มเข้าสู่ภาวะสมดุลมากขึ้นโดยหนึ่งในตัวแปรเหล่านั้นเนี่ยก็มีเรื่องของภาวะเงินเฟ้อที่ลดลงเร็วกว่าที่คาดการไว้รวมอยู่ด้วยเห็นไหม
อืม
คำก็เงินเฟ้อสองคำก็เงินเฟ้อแสดงว่านะครับแม้แต่ G ยี่สิบ เองเนี่ยนะครับบรรดาประเทศอุตสาหกรรมเนี่ยขนาดใหญ่เนี่ยเขายังเขายังตระหนกตกใจเขายังกังวลใจกับเรื่องของเงินเฟ้อแล้วประเทศไทยไม่กลัวเหรอกลัวไหมนะครับอ่ะบลูมเบิร์กนะครับบอกอีกบอกว่าร่างแถลงการของ
ก็มองเงินเฟ้อนะคะ ค่ะ
G ยี่สิบ เนี่ยมันสะท้อนถึงมุมมองที่ค่อนข้างเป็นบวกต่อเศรษฐกิจโลกซึ่งหลายประเทศเนี่ยพยายามอย่างหนักเพื่อให้เศรษฐกิจตัวเองเนี่ยกลับมาฟื้นตัวหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ทำให้เงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นมีเงินเฟ้ออะไรเห็นไหมแล้วก็ธนาคารหลายประเทศเนี่ยต้องปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อสกัดเงินเฟ้อกระทั่ง ตัวเลขเงินเฟ้อในหลายประเทศเริ่มลดลง จากการดำเนินนโยบายทางการเงินที่เหมาะสม นะอันนี้ต้องขีดเส้นใต้ต้องย้ำเนี่ยบอกตัวเลขเงินเฟ้อหลายประเทศเริ่มลดลงจากการดำเนินนโยบายทางการเงินที่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาคอขวดในห่วงโซ่อุปทานที่คลี่คลายลงแล้วก็ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่ลดลงนะครับอันนี้ก็น่าจะดีแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับยังมีการเตือนถึงความเสี่ยงจากพลวัตเงินเฟ้อในเชิงลบที่ยังคงมีอยู่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรประมาทไม่ได้นะเผลอเมื่อไหร่เนี่ยเงินเฟ้อมันจะมานะแล้วนั่นหมายความว่าหนึ่งในอาการเผลอไผลนะครับก็คือการลดดอกเบี้ยแหละถ้าดอกเบี้ยถูกลงคนกู้เงินไปใช้มากขึ้นเงินเฟ้อมันก็จะกลับมานะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือ
อืม ค่ะ
G ยี่สิบ บอกว่าอันนี้อาจจะนำไปสู่เงื่อนไขทางการเงินที่ตึงตัวอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
มันจะไปกันใหญ่นะครับอย่างไรก็ตามก็ แถลงการฉบับนี้ไม่ใช่ฉบับสุดท้ายนะคาดว่าจะมีการพูดคุยกันอย่างเข้มข้นในที่ประชุมรัฐมนตรีคลังในวันนี้อีกหนึ่งวัน
อืม
นะครับในวันนี้อีกวันหนึ่งวันทีนี้ทางด้านกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ว่าไงบ้างครับน้องงาม
เพิ่มเติมก็คือปรับเพิ่มคาดการณ์เศรษฐกิจโลกในปีนี้นะคะ จะขยายตัวอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
แรงหนุนจากเศรษฐกิจสหรัฐขยายตัวเกินคาดค่ะ ด้านการคลังรัฐบาลจีนด้วยนะคะ ขณะที่ในช่วงการแถลงข่าวตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐแถลง แล้วก็ย้ำถึงบทบาทของสหรัฐนะคะ
อืม
ว่าจะเป็นเส้นทางไปสู่ soft landing นั่นเองของสหรัฐ
อืม
นี่แหละค่ะจะได้ช่วยพยุงการเติบโตของเศรษฐกิจโลกด้วยนะคะ และการอภิปรายทางการเงินของ
อืม
จี ยี่สิบ ในบราซิลก็มุ่งเน้นไปที่เรื่องของภาษี ความไม่เท่าเทียมกัน การพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นทางการนะคะ
อืมฮึ
ขณะเดียวกันทางฝั่งของจีนค่ะ สำนักข่าวซินหัวของจีนเนี่ยรายงานถึงการประชุม จี ยี่สิบ นะคะว่ามันคือความไม่เท่าเทียมกัน การเก็บภาษีระหว่างประเทศ และการจัดหาเงินทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เรื่องนี้จะกลายเป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ ในการหารือของบรรดารัฐมนตรีคลัง ประธานธนาคารกลางของกลุ่ม จี ยี่สิบ นะคะที่บราซิลค่ะ
อืม
ขณะเดียวกันเลยค่ะที่การฝ่ายกิจการระหว่างประเทศกระทรวงการคลังนะคะ
อืม อืม
และก็ผู้ประสานงานกลุ่มการเงินของ จี ยี่สิบ นะคะ ก็ได้พูดเอาไว้ในการแถลงข่าวค่ะ การประชุมที่เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นการประชุมสุดท้าย ถ้าดูข้อมูลนะคะ จากทางเลขาธิการฝ่ายกิจการนะคะ ชาชิน่าเองได้บอกเอาไว้ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลทางการเงินที่เสนอไปทางประธานาธิบดีของบราซิลเองนะคะ เน้นประเด็นสำคัญหลายประการ ก็คือการจัดเก็บภาษีรายได้พลเมือง ตัวเลขหนี้ต่างประเทศของประเทศต่างๆ
อืม อืม
การจัดหาเงินทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และการประมาณการเศรษฐกิจโลก
ครับ
เดี๋ยวดูนะคะว่า
อืม
ผลสรุปในการประชุม จี ยี่สิบ เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ
จะออกมาเป็นยังไงอ่ะผมขอดูนี่หน่อยก็แล้วกันนะครับไปดูอัตราเงินเฟ้อโลกกำลังลดลงจากจุดสูงสุดหลังสถานการณ์โควิดไปดูกันหน่อยเนี่ยนะแหมอุตส่าห์ได้มาแล้วนะครับก็อันนี้ได้มาจากบลูมเบิร์กนะแต่บลูมเบิร์กเขาก็ได้มาจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศแล้วก็มาใส่เปอร์เซ็นต์ให้เห็นกันนะครับเขาเริ่มต้นในปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันสิบ เห็นไหมครับว่าปี สองพันสิบ เนี่ย ตัวเลขเงินเฟ้อนี่อยู่ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วก็นะครับขึ้นไปนิดหน่อยขึ้นไปนะครับอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง ปี สองพันสิบเอ็ด จากนั้นเนี่ยนะครับก็ค่อยๆลดลงแล้วก็เพิ่มขึ้นจนถึงสูงสุดเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสอง คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะขึ้นไปอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทุกคนตกใจหมดเลย แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะก็มีการคาดการณ์ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะ แปดจุดเจ็ด เนี่ยลงมาเหลือ หกจุดแปด เห็นไหมว่ามันลงมายากเย็นเข็ญใจขนาดไหนเงินเฟ้อนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์กันต่อว่าจาก หกจุดแปด ปีที่แล้วเนี่ยปีนี้จะเหลือเพียงแค่ ห้าจุดแปด ค่อยๆลงค่อยๆลงนะครับแล้วก็พอ ห้าจุดแปด ปั๊บเนี่ยนะครับกว่าจะลงไปอยู่ที่ต่ำ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนู่นน่ะปี สองพัน ยี่สิบแปด อีกกี่ปีอีกสี่ปีอ่ะอีกสี่ปีห้าปีนะครับเพราะฉะนั้นกลับมานะครับว่าบ้านเราเนี่ยประเทศไทยที่บอกไงธนาคารแห่งประเทศไทยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยบอกชัดเจนเลยว่าท่านเนี่ยเป็นคนนอยเรื่องเงินเฟ้อ
ค่ะ
แล้วพอมันขึ้นไปแล้วมันจะเอาไม่อยู่แล้วก็นะครับการประชุมรัฐมนตรีคลังกับผู้ว่าการธนาคารกลางของสมาชิก จี ยี่สิบ เนี่ยคำก็เงินเฟ้อสองคำก็เงินเฟ้อแล้วเพราะฉะนั้นเราคงต้องให้ความสำคัญล่ะครับ
กับเงินเฟ้อนะคะส่วนการแก้ไขลงทะเบียนหนี้นอกระบบไปดูกันนะคะ
อืม อืม ครับ
วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะแต่ยอดข้อมูลที่เราได้คือวันที่
อืม
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะช่วงเย็นจะอัปเดตวันสุดท้ายคือวันที่
อืม
ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ค่ะมาดู
ครับ
เก้าสิบ วันในการลงทะเบียนค่ะวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เนี่ยมีลูกหนี้นอกระบบลงทะเบียนไปแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบสาม รายนะคะ
อืม
มูลหนี้รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทค่ะเจ้าหนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยแล้ว สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ รายค่ะไกล่เกลี่ยสำเร็จแล้วด้วยนะคะบางส่วน
อืม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ราย
อืม
ช่วยให้มูลหนี้ลดลงได้ถึง เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะจากจำนวน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท
อืม
และตอนนี้เองวันนี้วันสุดท้ายก็ยังพอมีเวลาในการไปลงทะเบียนนะคะ
อืม
ไปดูที่นครราชสีมาค่ะบรรยากาศในการลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบยังมีมาลงทะเบียนแต่ว่าบางตานะคะลงทะเบียนที่นครราชสีมาเนี่ยนะคะมีเจ้าหนี้ลงทะเบียน สี่พันสามร้อยยี่สิบแปด รายมีลูกหนี้มาลงทะเบียนทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า รายมูลหนี้ที่นครราชสีมาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบหก ล้านบาทนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วทางแต่ละจังหวัดเองเขาก็เริ่มกระบวนการในการเข้าไปแก้ไขปัญหาค่ะเจ้าหน้าที่จะติดต่อเจ้าหนี้ลูกหนี้มาไกล่เกลี่ยกันก่อนเจรจาหาข้อตกลงการใช้หนี้นะคะส่วนลูกหนี้ที่เป็นหนี้นอกระบบที่ไม่สามารถติดต่อเจ้าหนี้ได้นั้นทางจังหวัดนครราชสีมาเองนะคะจะเชิญสถาบันการเงินของรัฐเข้ามาพูดคุยกันเข้ามาปล่อยสินเชื่อให้กับลูกหนี้เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบต่อไปค่ะ
อืมนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการแก้หนี้นอกระบบ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ